ครับก็กราบสวัสดีนะครับกราบสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆ FC ที่เคารพทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีไปยังผู้ประกอบการรถขุด ที่เคารพทุกท่านเช่นเคยนะครับผม และนี่เลยครับวันนี้ มาชมกับ ฮิตาชินะครับ ดูครับ120ในสภาพที่ทำเสร็จแล้วนะครับผม ต่างจาก ที่ยังไม่ทำสียังไม่เก็บรายละเอียดนะครับ เนี่ยฮะ ต่างกันเยอะมากนะครับ เช่นเคยครับ ตอนแรกเราก็จะเห็นในแบบที่ยังไม่มีเสริมเฟรมนะครับเนี่ยฮะ แต่วันนี้รถจอดกลับด้านอยู่นะฮะ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ เราพามาชมรายละเอียดนะครับ ตอนแรกก็ ในสภาพที่ยังไม่ทำสีนะครับก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับผม นี่ฮะก็จะมีตัวล็อกให้นะครับ ตัวล็อก นะครับ สีด้านในก็จะเป็นเก็บเป็นสีดำนะครับผม นะฮะ เก็บเป็นสีดำ ส่วนปั๊มนะครับปั๊มก็จะเป็นแบบว่า ล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็เช็ครอยรั่วนะฮะ ดูครับ เรียบร้อยนะครับผมสายไฮดรอลิกทุกสายทุกเส้นนะครับมีเช็ค แรงดันน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับผมกรองเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนให้ใหม่นะฮะเนี่ยฮะ อันนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่นะครับของใหม่ทั้งหมดนะครับ เจาะรูนะฮะ นี่เจาะรูมาเรียบร้อยนะครับผม นะฮะ โอ้มาอีกแล้วครับ อันนี้จะเป็นขีด8เดี๋ยวค่อยรีวิวนะฮะ ดูฮะ รอบๆ สภาพคันนี้เป็นเก็บสีนะครับทั้งหมดมีกล้องหลังนะครับ นะฮะ เป็นแท็กใบแท็กกว้างแล้วนะครับผมดูครับ เนี่ยเสริมนอกเสริมในนะครับ ช่วยได้นะครับช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้ผมลองขับดูนะครับแอร์เย็นมาก แอร์เย็นเฉียบเลยนะฮะดูครับสีแบบว่าเนียนๆนะครับ ช่างสีนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ เหมือนกันทั้งหมดนะครับรถก็นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ดูฮะมาแล้วครับขีด8สวยๆนะฮะ ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับรถสเปค นอกนะครับผมสเปคญี่ปุ่นนะครับ มาเลยฮะมาเลือกมาชมกันได้นะครับที่นี่ เดี๋ยวดู เนี่ยฮะเดี๋ยวดูด้านในแป๊บ มีตัวล็อกเช่นเคยนะฮะเนี่ย ล็อกเหมือนเดิมนะฮะ แบตเตอรี่เช็คใหม่นะครับ โอ้มีที่ปรับ นะครับผมที่ปรับ control นะครับควบคุม ใส่กรองเปลี่ยนใหม่นะฮะ เนี่ยน้ำ ฉีด น้ำฝนนะครับเปลี่ยนใหม่ อ๋อนี่น้ำหม้อน้ำนะครับก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เติมในระดับ ที่ใช้งานได้นะครับพร้อมใช้งานนะครับผม แผงแอร์ ล้างหม้อน้ำก็ล้างนะครับ นะฮะ สวยเลยครับ นะฮะดูเจาะรูให้นะครับผม เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเช็คให้ใหม่ทุกอย่าง มีถาด นะครับ ขึ้นชื่อของที่นี่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็นี่ฮะเสริมนอกในเช่นเคยนะครับ อันนี้ในสภาพที่ทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูฮะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่นี่เก็บให้หมดนะครับที่นี่ไม่ได้ปล่อยผ่านนะครับ เนี่ยฮะตัวล็อก ฟรีครับตัวล็อก กันกระจก นะฮะ ไฟส่องสว่างโหคันนี้สวยงามมากนะครับ เป็น120สภาพสวยๆนะครับ ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับเอ๊ะคันนี้ราคาจบที่เท่าไหร่นะฮะ คันนี้เป็น นะฮะเป็น120ของฮิตาชินะครับ 1,850,000นะครับ ดูฮะท่านจะได้ในสภาพที่สวยงาม พร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ฮะเสริมให้ใหม่นะครับ จระบี อัดให้ฟรีนะครับจระบีครับรถก่อนออกท่านจะได้ อัดจระบีฟรีนะครับ นี่ฮะเสริม เรียบร้อยนะครับดูกันชัดๆนะฮะ บุ้งกีก็จะได้ฟันใหม่นะครับ นะฮะ ฟันใหม่5ซี่นะครับ เสริมข้าง นะฮะ แล้วก็เสริมหลังนะครับผม ตัวนี้จะไม่มีลายเจาะนะครับจะไม่มีลายเจาะมานะครับ อันนี้ขุดงานแบบว่าใส่ดำอะไรเงี้ยนะฮะ ลอก ปรับที่ปรับดินอย่างเงี้ยฮะ กำลังพอดีนะครับ เป็น zx120-3 นะครับผม นี่ฮะ เบื้องหลัง การตรวจเช็ค ถ่ายทำนำเสนอ โดยคุณเอิร์ธนะครับกับคุณโจ้นะครับผม นี่นะฮะ สีใหม่เลี่ยมๆนะครับผม หลังจากที่ฝนตก ดูครับเรียงแป๊บ สวยงามนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นะฮะ มีนี่ด้วยนะฮะยังกับรถ ทั่วไปนะครับยังกับรถกระบะรถเก๋งนะฮะ เก็บใหม่นะครับผมเก็บสีใหม่ ท่อน้ำใบพัดเช็คให้ใหม่หมดนะครับเป็นเครื่องของIsuzu 4JJ1 นะครับผม นี่นะฮะ 4JJ1 ตัวนี้ผมว่าใช้ดีนะครับเทอร์โบนะครับมีเทอร์โบ นะฮะ โอเค อยู่ข้างบนนะครับ สวยงามนะครับผม กรึบ ท่อไอเสียทำสีให้ใหม่นะครับ เหลืออะไรเหลือด้านในนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะครับ ด้านใน เงาวิบวับนะครับ ดูฮะ เฟอร์นิเจอร์ก็คือ ครบนะครับผมไม่มีแตกนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผม นะฮะ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะครับ ดูฮะ ที่นี่นำเข้ารถได้สวยงามมากนะครับ เนี่ยมีที่เคาะกระจก ฉุกเฉินนะครับติดฟิล์มให้ใหม่นะครับ นี่ติดฟิล์มให้ใหม่ นี่ฮะอุปกรณ์เครื่องเสียง ครบชุดนะครับ นี่ครับ จะติดตามคุณไปทุกที่นะครับผม ขายแล้วไม่ใช่ขายเลยนะครับดูครับ มีให้ท่าน ติดตามติดต่อได้อย่างสบายใจนะครับใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับดูครับ มีทีมช่างนะครับแล้วก็มีฝ่ายขายแล้วก็มีฝ่ายอะไหล่ติดตามท่านไปนะครับผม นี่ฮะ ไม่ได้ขายแล้ว ปล่อย ทิ้งนะครับดูฮะมีที่ เขาเรียกอะไรอันนี้คือดูองศารถนะครับผม เอียงซ้ายเอียงขวานะครับแหงนหน้า อะไรเงี้ยฮะ โอเคครับผม สำหรับเจ้าฮิตาชิคันนี้ นะครับ สภาพสวยนะครับ เดี๋ยวดูโดยรวม นี่ฮะ ดูโดยรวมกันเลยนะครับ ดูฮะ สวยงามนะครับมาชมตัวจริงได้นะครับที่บางนาแทรคเตอร์นะครับผม โอเคนะครับก็โอเคนะครับสำหรับเจ้า ฮิตาชิคันนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ